โอเค พร้อมยัง
อ๋อ
อย่าไอ้พร้อมแล้วครับ
โอเค พร้อมแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
ขอแห้งดื่มน้ำแป๊บ
แปด เกา
แปดเก้้า สิบ
สิบ
11 12 13 14
ไปเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ทูบัสเตอร์นะครับผม ยินดีต้อนรับ เอาล่ะ พวกเรามาทำอะไรกันครับวันนี้
เล่น Minecraft ครับ
ทำไมรู้สึกว่าพวกเราหน้าตาเหมือนกันจัง
เล่นเกมครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ พี่แฮก ครับผม
แขกที่ไม่มาในวันนี้นั่นเอง
แขกที่ไม่มาในวันนี้ครับ
ใช่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมแข่งหาแร่กัน ไม่ใช่ เราจะมาทำกิจกรรม
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เล่นซ่อนแอบนะฮะ แล้วก็ หมู่บ้านแรกก็คือหมู่บ้านเลซี่นะครับผม ซึ่งเราจะไปเล่นซ่อนแอบที่นั้น โอเค เจ้าของหมู่บ้านนำทางไปทีครับผม
สรุปใครคือเจ้าของอ่ะ
เจ้าบ้านอ่ะ ใครก็ได้นำไป เต้ไป ตารู้ไป กันจังไป
โอ้โห
พวกเราจะไม่นั่งเรือนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ที่ลืมรู 37 อ่ะ
F ลองกด F5 วิ่งดูดิ
โอ้ ลานะครับบอกเลยนะครับผมสถาปัตยกรรมนี้นะฮะถูกสร้างโดยคนอื่นที่ไม่มีกันจังแน่ๆนะครับ
โอเค งั้นใครจะ นำดูได้บ้าง นำดูรอบๆไม่ต้องเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ย
นำเที่ยวเดิน
เดินดูรอบ
โอเคครับนั้นตามมาเลยนะครับผม
ๆ ครับ
ตามข่อยครับตามข่อยข่อยไม่
ครับ
โอ้ย
ใส่หัวพี่แฮกนะแต่ข่อยใส่หัวกันก่อนนะ อัน
โอเค
อ่า
นี้ครับบ้านกลางครับมีที่ซ่อนก็นิดหน่อยครับผมอันนี้ครับเป็นแปลนครับแปลนมีเก็บข้าวเก็บนาเก็บของอะไรก็ได้นะฮะแต่อย่าขโมยตอนนี้นะครับช่วงนี้ขาดแคลน
โอ้ยร้อน
อันนี้
เออ
อ๋อ
เป็นฟาร์มแขกกระตัดนะฮะเป็นฟาร์มกระบอง
แขกกระตัด
แข่งตัดแข่งตัด
เพชร นะอ๋อครับผมขอโทษครับพอดีอังกฤษไม่ค่อยดีนะก็หยิบไปใช้ได้หมายถึงคนในหมู่บ้านนะ
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น Animal Farm นะครับผมเป็นฟาร์มสัตว์นะฮะ
ความสัตว์
แล้วก็
โอเค
สัตว์ไม่มีเลยนะครับตอนนี้นะฮะ มีแค่นิดเดียว
มันตายหมดแล้ว
ตรงนั้นโกเบอรี่ครับไม่ต้องสนใจครับแล้วก็มี แหล่งอาณานิคม End Stone ที่ถูกแปลงจากหินครับผมไปครับ
มี creeper ด้วย
ทานครับ
เอ้ยมีพี่เขียว
ไป
ระวังนะครับโอ้โหแถวนี้อันตรายยังไม่มีหน่วยรักษาความปลอดภัย
ด้วย
ปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ปลอดภัย
อันนั้นนะฮะเป็นบ้านที่ชื่อว่า
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องทอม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 
ระวังระวังระวังหมอ
ไม่หลับไม่นอนเนี่ยอ่า
โอ้ ย
อันนี้นะฮะ
คนไม่หลับไม่นอนอ่ะ
กูนอนละ
อันนี้ชื่อเป็นบ้านอัฐตกินะฮะใช่ไหมอัฐกิครับ
ไม่รู้ละกู save เตียงละ
เอ้ย
ผมเป็นบ้านที่ตรงนี้เป็นถิ่นเก่าภูหลิวนะครับผมก็ตรงนั้นนะฮะเป็นจุดที่ภูหลิวเคลียร์เอาไว้นะฮะหมายจะสร้างของนะ แล้วก็ตรงบริเวณทางขวานะครับผมทางหันขวานะครับไอตัวบ้านที่ทำจากบล็อกควอตเนี่ยมันเป็นบ้านอะไรก็ไม่รู้ของพี่เต้นะฮะเป็นบ้าน
หายไปไหน
modern นะฮะรู้แค่นี้นะฮะสถาปัตยกรรมสวยงาม แล้วก็บนภู
พี่เต้กำหมัดแล้วตอนนี้ได้ยินจะพูดอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ <chuckles> เป็นบ้านที่สวยงามครับผมไปเข้าชมได้นะฮะไม่มีที่ซ่อนนะครับผม
มั่นใจ
มั่นใจมั้งไม่แน่ใจ
แน่ใจ
ใช่ครับแล้วก็
อย่าดูถูก skill พวกกูไอ้กันจัง
บริเวณนะฮะตรงภูเขาฝั่งซ้ายนู่นเลยนะครับผมต้องเดินครับต้องเดินบริเวณไอ้บ้านริมเขาตรงนั้นนะครับเป็นบ้าน modern อีกหลังหนึ่งนะฮะที่เราเปลี่ยนองค์ประกอบเป็น snow นะแล้วก็ไอ้ตัวคำว่า CAVE อ่านว่า cave
เคฟ
นั่นแหละครับ cave ก็เป็นแหล่งถ้ำนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ำอะไรซารุสร้างนะครับผมก็สวยงามครับผ่านครับ
นี่
ใช่ครับย้อนกลับมาทางเดิมครับผมบ้านหัวเห็ดนะครับ
โอเค
นั่นแหละครับบ้านเห็ดครับผมข้างใต้จะมีอะไรสักอย่างไปสืบเสาะหาความรู้กันเอาเองนะฮะเพราะเดี๋ยวก็น่าจะได้พบเยี่ยมปะนะแล้วก็มีอันนี้ฮะอันนี้เป็นเหมือน greenhouse นะฮะปลูกต้นไม้ นะก็ว่างๆนะครับก็ไม่ต้องตัดครับเพราะว่ามันเก็บได้ครับสวยงามไว้ก่อนนะตอนนี้
อืม
นะครับผมบริเวณที่เห็นสูงๆนะฮะมี scaffolding นะฮะเป็นแท่งยาวๆถึงตัว glass block นะฮะเป็น ฟาร์ม monster นะครับปูหลิวได้สร้างเอาไว้นะฮะให้ผมได้ AFK แค่นี้แหละครับ ที่นี่มีแค่นี้ครับ
เข้ามาทำไมเนี่ย
นี่คือเราเล่นมาในเซิร์ฟเดียวกันจริงๆใช่ไหมแบบเวลาเท่ากันจริงๆใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห ไม่มี creeper ใช่ไหม
คือแบบ
โอเค
รู้สึกตัวเองขี้เกียจมากเลยอะหลังจากเห็นบ้านนี้เข้าไปอะ
ไม่มี
<laughs> จริงจะบิง
โอเคครับรู้สึกจะครบแล้วเพราะฉะนั้นกลับมาที่ portal 1 ถึง 30 เริ่ม
ตอนหนึ่งตอนหนึ่งตอนหนึ่ง
ปิด
นะ
ต้องปิดไมค์ไหม
หนึ่ง
อ้าวเชี่ยชิบหายละ
ผมไม่ทันแล้ว
สอง
<laughs> นับแล้วไปละ
อะไร
พิมพ์อยู่
สาม
ไปแล้ว
สี่
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อยู่รูเดียวกับพี่มิวได้ปะ
ห้า หก เจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งผิดทาง
แปด
อีกแล้วเหรอ
เก้า
กดชิปค้าง
เชี่ยเอ้ย
สิบ
ไว้นะ
อยู่ไหนดีวะ
11
ทำไมผมรู้สึกว่ามีคนกำลังมา
12 13
เต้
14
ด้วย
ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นมาขึ้นมา
15 16
โอ้โหชิบหาย
17
เหี้ยเจอสามคนเลยเนี่ย
กูจำที่ซ่อน จำที่ซ่อนที่จำไว้ไม่ได้ชิบหาย
18 19 20
เชี่ยจะรอดไหมเนี่ย
21
ชิบหาย
22 23 24 25
ชิบหายแล้วตรงนี้ไม่ได้แอบไม่
26
หาย
work
ชิบหาย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
27
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เป็นเกมที่น่ากลัวมากนะ
28 29
เฮ้ยผมหาปุ่มชิปไม่เจอ
30
โอเค10 นาทีจับเวลาหาได้เลย มาเยี่ยมว่ะ <laughs> มันไม่มีเสียงในเกมแล้วจะบอกให้ กดชิปไว้นะครับอย่าระวังอย่าโดนเห็นชื่อนะครับ
พี่ ทำไมผมเห็นชื่อพี่เต้อะ
อืมใช่หรือเปล่า
กดชิปมันได้จริงเหรอพี่
อันนี้อยู่ใกล้ๆกันเปล่า
อ๋อโอเค
กดชิปได้
โอเค
อยู่ไหนวะเขาอยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
ผมกดปุ่มชิปค้างแล้วตอนนี้
เชี่ยคือเมื่อกี้แผนไม่ work แบบโอ้ไม่นะแบบไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นที่ซ่อนที่ดีมากแป๊บๆเชียร์มันไม่ได้วะ
อันนี้ที่ตอนนี้พี่มิ้นอยู่บ้านกลางครับทุกคนชิวๆครับทุกคน พี่มิ้นอยู่บ้านกลางครับชิว
แปลว่าพวกแกไม่ได้อยู่ในนี้สินะ
ๆเฮ้ยไม่รู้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 
เออบ้าน
มองไม่ค่อยเห็นอยู่ไหนวะ
มันต้องมีใครอยู่บนหลังคาสักคนหรือว่าบ้านกลางเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่รู้
หลังคามันโล่งมากเลยนะพี่
ไหนวะ
หลังคามันโล่ง
ถึงมันโล่งแต่มันก็หาไม่เจอนะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่แล้วมันแอบอยู่ข้างบนน่ะ
ใช้ Ender Pearl ปาได้นะคนหาก็ใช้ Ender Pearl
บ้านนะพี่ชิว
มันใช้ Ender Pearl ปาไปข้างบนก็มองไม่เห็นเลย
แต่คนที่สวยที่สุด
นี้มีใครอยู่ไหมนะ
เหี้ย
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
8 นาที 30 วิ
ตอนความรู้สึกตอนนี้คืออยากถอดหัวพี่แฮกมากเลย
มันเด่นมากอ่ะ
โป้งกันจังอ๋อยัง
ยัง
ตอนเดี๋ยวผมว่ามีแน่เลยพี่มิ้นเจอปุ๊บโป้งโป้งแฮกอย่างเงี้ยโอ้โหฮา
พี่ว่าพี่เห็น name tag ใครบางคน
เอ๊ะ พี่
เอ๊ะ
ผมทำไมผมรู้สึกว่าพี่ไม่ได้กด shift แบบพี่เต้
กด เดี๋ยวกันเราอยู่เฉยๆก่อน
โอเค
โอเคไม่เห็นละ
ทำไมมันมีเสียง footstep อ่ะ เฮ้ย
ผมไม่ได้ยินเสียงไก่แทน
เฮ้ยไม่พี่เปิดซับมันมี footstep
อ้าว
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วถ้ากด shift เดินไม่มี footstep นะครับ
ไอซิมกด shift
ไม่ กูเปิดไอ้นี่อยู่ไอ้ป้องกูไอ้นี่ไอ้
มันเห็น
ไปเปิดอะไรนะเปิดไซตัล
เฮ้ยมิ้นยังไม่หายังไม่เจอจริงเหรอ
ไอ้ป้นภูกับเพื่อนสาว
โอ้โห
อ้าวเจ้าบ้านไม่นะ
อ้าวทำไมเจ้าบ้านอย่างพวกเราโดน
เจ้าบ้านโดน
เจ้าบ้านโดน เอาแบบที่เราเล่นเหมือนที่ห้างไหมอะพี่ที่แบบป้องได้คนเดียวอะ
เอาโป้งโป้งด้วยคนเดียวแต่ว่ามาช่วยมาหาโป้งด้วยคนเดียวดีกว่าแต่ว่าช่วยหาเฉย
Hello motherfucker.
แล้วถ้าโป้งรวยอะโป้งรวยโป้งรวย
ๆแตะไม่ได้นะแตะไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอก
มันมีแปะนะ
โป้ง
ที่ไหนกันวะ
ไม่ใช่
วินพี่วินพี่แนะนำพี่
เฮ้ย
ใจเย็นๆดิวะใจเย็นๆ
พี่ตามมาตามมาตามมาข้างหลัง
ที่ไหนวะ
เฮ้ยมันใครวะ
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
ทำไมเลือดมันลดกันอ่ะทำไมเลือดมันลดกันอ่ะ
เดี๋ยวนะ
กลัวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยซารุซารุสวัสดีซารุ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ดูทุกซอก
สวัสดี พี่
บีพี่มี
เฮ้ยพี่
อะไรเนี่ย
เลยก่อนนะ
พักผ่อนว่ะ
ปกป้องพี่
ปกป้อง
เปลี่ยนที่กันนะเต้เปลี่ยนที่กัน
โอเคเจอปกป้องแล้ว
เปลี่ยนที่ได้ใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนได้ขยับที่ได้
แต่ว่าคนที่เป็นคน
เฮ้ยเป็น
คนอย่างซารุไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ประเด็นคือ
ไม่เป็นไรซารุควรจะต้องบอกมิ้นให้มิ้นหา
วิ่งพี่วิ่งวิ่งวิ่ง
คือไม่มีคนทิ้งขี้ให้ผมพี่ไม่มีคนพา Ender Pearl หนีผมไปแล้วมันก็ทิ้ง Ender Mine ให้ผมอะ
ไปแล้วไปแล้ว
แค่
ไปแล้ว
มิ้นซารุเจอสองคนนะ
ไปไป
มันเยอะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
ป่าไม้
Hello, motherfucker.
Nope. หลังคาเลย
No, no, no.
หายไปแล้ว
อย่าตามมาดิ
อย่าตามดิอย่าตามไหม
เอออย่าตามดิ
อาโหนิ้วรู้แล้วพี่ดูสิชื่อของ
2 นาที 20
วิ่งได้ใช่ไหมพี่ผมวิ่งแล้วนะ
ได้วิ่งได้วิ่งอยู่
ไปสิ่งก่อสร้างใหม่ที่ผมได้เตรียมไว้
ต้องหลบในสิ่งก่อสร้าง
ไม่เกิน60สิ่งก่อสร้าง
คือสิ่งก่อสร้างนี่หมายถึงอะไรพี่สิ่งที่เขาสร้างใช่ไหม
ใช่สิ่งที่เขาสร้าง
สิ่งที่เขาขุดครับไหมพี่
แล้วผมเพิ่ง
สิ่งที่ขุดขึ้นได้แต่ว่าอย่าต่ำกว่า60
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่าต่ำกว่า60โอเค
พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่า
โอ้ย
โลลิก
โอ้
พี่แป๊บนึงนะคีย์ผมมีปัญหา
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นใครเมื่อกี้เห็นมันเห็นปกป้อง
โดนหาเจอแล้วไงช่วยเขาหาอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
กันจังรอดโรลี่ขาวโดน
ห้ามเกิน60
แน่ฮันเน่ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะโป้งใครนะ
ไม่
รู้ปะ
ซารุ
รู้มา
เฮ้ยซารุโดนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ซารุโดนแล้วซารุโดน
ไม่ใช่นั่นใครวะ
เขาไม่เจอผม
ผมจำได้ว่าตรงนี้ซารุ
อะไร
อะไร
หาคน
เราผมมีคำถามครับเราใช้เอ็กซเรย์ถูกกฎหมายได้ไหมครับ
เอ็กซเรย์ถูกกฎหมายมันใช้ได้แค่
เหลือเวลาอีก1 นาทีเหลือเวลาอีก1 นาที
เมื่อกี้ซารุเจอผมพี่แล้วผมก็แบบวิ่ง
เอาละครับฉันก็อยู่ในอาคารสถานที่นี่แหละ
ผมต้องถอดชุดออกพี่มันจะได้
ฉันสาบานว่าฉัน Ender Pearl นะ
ขอนอนได้ไหมพี่
นอนได้นอนได้30 วิสุดท้ายครับมิ้น
ผมสาบานได้ว่าพี่เต้เนี่ยโดนจับก่อนผม
นายจะเจอแค่4 คนอย่างนั้นเหรอ
ครบยังพี่ผมจะวิ่งแล้วผมจะวิ่งโชว์
พี่มาหาแล้วพี่จะรู้ว่ามันหายากขนาดไหนพี่ว่ากว้างขนาดไหน
พี่ชูอยู่ไหนอ่ะ
บอกเขาโง่สิ
มันไม่ได้แคบๆเลยนะ
ไม่
คือผมรู้สึกเมื่อกี้ผมเจอคนเดี๋ยวก่อนนะ
พี่เห็นคนวิ่งไปทำแต่ไม่ทันว่าใคร 1 0หมดเวลา
เย้
รอบหน้าเซตแบบนี้ได้ไหมแบบว่าให้มันแบบไม่เห็นชื่อ
เลย
สิมึงรู้ตัวไหมมึงทำอะไรมึงไป Ender Pearl ออกไปใช่ไหมและ Ender Pearl มึงก็ทิ้ง Endermite ให้กูไงเหี้ย
สนับสนุนโดย Phumin Studio บริการ VPS ราคาถูกเริ่มต้นเพียงวันละแค่10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม